ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินสวยๆนะครับของเราได้บรรยากาศวิวทุ่งนานะครับแล้วอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับครับที่ดินของเราเนื้อที่หกไร่นะครับของเราอยู่ที่ตำบลทวีวัฒนาอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับอยากเอาไว้ปลูกเป็นบ้านอยู่อาศัยนะครับช่วงวัยเกษียณนะครับหรือว่าจะเอาไว้ทำเป็นบ้านพักตากอากาศนะครับเหมาะเลยนะครับของเราการเดินทางง่ายนะครับสะดวกสบายนะครับนะครับของเราติดถนนนะครับเป็นชุมชนนะครับน้ำไฟพร้อมเลยนะครับห่างจากแปลงที่ดินของเรานะครับประมาณสองกิโลนะครับย้อนกลับไปนี่ปึ๊บไปนี่นะครับวิ่งไปนี่นะครับก็จะเป็นโครงการหมู่บ้านพฤกษาแล้วนะครับนี่ครับนิดเดียวนะครับนี่ครับของเรามี ไฟทางนะครับกลางค่ำกลางคืนนะครับก็ไม่มืดนะนะครับ นี่ครับเราได้บรรยากาศวิวทุ่งนานะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ ครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งไปประมาณหนึ่งกิโลกับอีกสามร้อยเมตรนะครับเราจะไปถึงถนนทางหลวงชนบทนะครับเส้นห้าศูนย์สองเจ็ดนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงวัดไทรใหญ่นะครับเผื่อจะพาเด็กๆไปไหว้พระไปทำบุญนะครับก็อยู่ที่ประมาณสี่กิโลกับอีกสองร้อยเมตรนะครับครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่สิบหกกิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับผมจับพิกัดตรงช่วงปทุมวิไลตรงโลตัสนะครับก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบห้ากิโลนะครับของเรามาได้หลายทางนะครับถนนค่อนข้างดีนะครับนะครับของเราจะได้บรรยากาศ วิวทุ่งนานะครับเนี่ยสัมผัสกับธรรมชาตินะครับที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ ครับอ่ะผมพาไปดูรายละเอียดที่ดินของเรานะครับ ครับนี่นะครับแนวขอบเขตของเรานะครับเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับเนี่ยครับจะเป็นแนวรั้วเขตของเพื่อนบ้านนะครับ นะครับจากตัวนี้นะครับ ไปถึงแนวเขตของเรานะครับเลย หลังรถกระบะไปนะครับครับด้านหน้านะครับของเราจะกว้างอยู่ประมาณหกสิบแปดเมตรนะครับไปนี่หกสิบแปดนะครับแล้วก็ความลึกนะครับจากตัวนี้นะครับ นะครับเราไล่ไปตามแนว รั้วของเพื่อนบ้านเลยนะครับ ลึกไปถึงช่วงด้านท้ายนะครับก็จะลึกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเมตรนะครับ ครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละสามล้านห้านะครับ ของเราเป็นโฉนดคุดแดงนะครับนะครับเหมาะปลูกบ้านนะครับหรือว่าจะทำเป็นบ้านจัดสรรนะครับเนี่ยครับเนื้อเนื้อที่ถือว่าเนื้อที่กำลัง พอใช้นะครับสำหรับท่านที่จะ เริ่มต้นทำธุรกิจพวกบ้านจัดสรรที่จัดสรรนะครับเนื้อที่เหมาะเลยนะครับ เนี่ยครับของเราได้บรรยากาศวิวธรรมชาติวิวทุ่งนานะครับ ครับของเราด้านที่หันหน้ามาทาง ถนนเนี่ยครับของเราจะเป็นทางทิศเหนือนะครับนะเนี่ยครับคือทิศหน้าบ้านนะครับ นะครับด้านโน้นจะมีถนนอีกด้านหนึ่งนะครับแล้วก็มาคลองนะครับแล้วก็มาถนนเหมือนกับเรานะครับหรือว่าจะดึงน้ำจากในคลองนะครับมาใช้ประโยชน์นะครับก็ได้เลยนะครับ นะครับของเราจะเป็นเหลี่ยมสวยนะครับหรือว่าท่านใดที่ จะ แบ่งซื้อสามไร่นะครับเจ้าของก็แบ่งนะครับเพราะว่าเนื้อที่มีหกไร่นะครับ สามไร่เจ้าของก็แบ่งนะครับเพราะว่าโฉนดนะครับ แบ่งไว้แล้วนะครับก็คือสามไร่นะครับสามไร่มีสองแปลงหกไร่นะครับจะแบ่งก็ได้นะครับถ้าแบ่งนะครับของเราจะได้หน้ากว้างนะครับอยู่ที่สามสิบ สี่เมตรนะครับ นะครับก็คือเนี่ยครับเสาเขตเราอยู่ตรงนี้ นี่ครับแล้วก็จากตรงนี้อ่ะครับผมหมุนตัวย้อนกลับไปนี่นะครับ นี่ครับแต่ละแปลงจะได้หน้ากว้างอยู่ประมาณสามสิบสี่เมตรนะครับ จะซื้อแปลงเดียวก็ได้นะครับหรือว่าจะซื้อสองแปลงนะครับก็ได้นะครับเจ้าของก็แบ่งนะครับนะครับเพราะโฉนดแบ่งไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ นะครับของเราอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยนะครับการเดินทางง่ายนะครับสำหรับท่านที่ชอบ อยู่แบบ ไม่วุ่นวายกับใครนะครับเนี่ยถือว่าดีนะครับเนี่ยอยู่แบบเงียบๆอยู่กับธรรมชาตินะครับ นี่ครับเป็นเหลี่ยมสวยนะครับ นะครับเหมือนกับข้างๆนะครับอันนี้เขาก็ ยกล่องปลูก ต้นไม้ไว้นะครับมีมะม่วงมะพร้าวมะยงชิดนะครับอันนี้ก็เนื้อที่สามไร่นะครับถ้า ถ้าเราซื้อสามไร่นะครับเราก็จะได้แบบนี้นะครับลักษณะเหมือนกันเลยนะครับเนี่ยก็คือเนี่ย นะครับเจ้านี้เขาก็สามไร่นะครับเขาขุดร่องนะครับถ้าเราสามไร่แล้วก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยครับ นี่ครับเสาเขตเรานะครับ นี่ครับเขากันเอาไว้เยอะนะครับตรงที่ผมยืนอยู่นะครับหลักเขตเราอยู่นู่นเลยนะครับ เนี่ยกันเอาไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ อ่ะผมย้อนกลับนะครับ เนี่ยครับด้านหน้านะครับจะกว้างอยู่ประมาณหกสิบแปดนะครับแต่ถ้าเราแบ่งซื้อนะครับ อ่าสามไร่นะครับเราจะได้หน้ากว้างอยู่ที่สามสิบสี่เมตรนะครับ ความลึกนะครับก็จากนี้นะครับ ตรงไปถึงด้านท้ายเลยนะครับเราจะพอมองเห็นเสาเขตอยู่นะด้านท้ายนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ นี่นะครับนี่คือเสาเขตที่อยู่ช่วงด้านท้ายนะครับ นี่ครับถ้าเป็นด้านแนวเขตติดกับเพื่อนบ้านนะครับเนี่ยครับเราก็จะมองเห็นเสาอยู่นะนี่ครับ นี่ครับข้าวกำลังสวยเลยนะครับ ครับก็ขอฝากด้วยนะครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับอยากจะดูหน้างานนะครับที่ดิน แปลงเนื้อที่ หกไร่นะครับสามไร่ก็แบ่งนะครับ ก็นัดผมมาที่เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด เก้า เจ็ด สี่นะครับนี่ครับเจ้านี้นะครับเขาซื้อนะครับเขาขุดร่องนะครับยกร่องทำ ทำสวนนะครับต้นไม้กำลังสวยเลยนะครับ ต้นไม้กำลังเริ่มที่จะโตแล้วนะครับเนี่ยดูแลอีกหน่อยนะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลและรอบๆเขตปริมณฑลนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับวันนี้ผมบ๊ายบายขอบคุณทุกท่านครับ